นี่มัน double drink
ผลผลไม้รวมยังวะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยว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 
กุ้งอยากกินสับปะรดให้ปิดแตงโม
อ๋อเดี๋ยว ต้องตั้งอย่างนี้
มึงก็ไม่
ถ้าไปงานไหนเขาแจกนี้นะ
ชุดหนึ่งชุดหนึ่งคนละชุด
อ่างว่าง
เออ อาหารจานแรกออเดิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
เรื่องจริงหรือเปล่า
รอปาก
เราไปนั่งเฝ้าร้องเพลงทำไม
เหี้ยเลยวะ กลับบ้านทุกวันอ่ะ
ขอใช่ไหม
คนเดียว
บ้านไม่รู้เลย
ยากระเป๋า
ไม่น่าดูดิ
แต่เราจ้องมือเลย
เหี้ยบ้านมึงขับคนเดียวเนี่ยมึงโดนแน่
เขียวแน่
มันเปลี่ยนประเด็นใหญ่ของไอ้บ้ามาดู
เดี๋ยวไม่รู้นี่บอกไอ้สัตว์เมื่อกี้เข้าไปห้องน้ำ
เลยมึงเจ็บแน่ เปิดห้องรอ ถอยแล้ว เก็บเก็บเก็บมันดีหลัง
โดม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 เล่นกับผมโดมโดมโดม
ไม่ปล่อยแล้วเว้ย
มึงอ่ะชอบไปลบหลู่หัวมัน
ไอ้คนไอ้คนจุดก็จุดไอ้คนสุมก็สุม มันคงดับเลยไอ้คนหัวร้อนเงี้ยก็เอาเลย
ไอ้ที่มันแหกกะ ทำให้เรื่องมันดีขึ้น
ที่ถ่ายหนาเนี่ย
คนจุดนี่จุดไม่เลิก
สองสองคันแล้วด้วย
มี
มาสองคันแล้วนะระวังนะมึง
ดูดิ
ตามหลังกูไม่รู้เลย
แล้วไม่นั่งเฝ้าอะไร
จุดอีกแล้ว
ไม่จบไม่
นี่สูงสูงวันนี้จุดจุดไว้ก่อน
ไฟก็ ไฟกำลังจะมอดเลย
แล้วมันไปนั่งมันไปนั่งร้านไปนั่งกินเหล้าของมัน เราเจอหมูเก่าหนักเมาหนัก เอาแล้วไอ้ก็ดูรู้รู้ไปแล้วออกมา
ไอ้มาเมากันหรือยังเขาถาม
ไอ้นิ้วมีตัวไปโผล่
เนาะ แล้ว
จะถ่ายอะไรวะ
กูไม่ได้กู
ลูกกลัวเหรอ คันคัน แผลเก่ายังไม่หายเลย
แต่เก่าก่อนก็เก็บเลย
เฮ้ยเขาถามว่าเมากันหรือยังเมื่อกี้
เมาน้ำลาย
ไม่ไม่
ไม่เลิก
ไม่เมาหรอกจะมวย
ตั้งแต่มาจนจะกลับแล้ว
เอานี่ไง
ไปทำไม มีแหล่งเลยแถวนี้มีแหล่งเลย
ไอ้หนูไม่ยอมไม่ไปเมาเลย ไอ้หนูไม่ถึงนะ
ถ้าเนื้อผสมมัน
เบนตอนแรกสายยังเล่นบอลมันเป็นเป็นกองหน้าเลย
จุดอีกแล้ว
ตอนแรกเป็นกองหน้าเลย
แล้วทำไมวะ
ได้มันเลยย้ายไปประตูไอ้กล้องเป็นกองหน้าอีกฝั่งเลย
จุดอีกแล้วจุดอีกแล้ว
กูว่ากูว่าเป้าหมายอะเหลือคันเดียวแล้วเนี่ย เป้าหมายรู้นี่เหลือคันเดียวแล้ว
จุดอีกแล้ว
นั่งเงียบตั้งนาน
เดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้นเว้นเอาอีกละสมสมสมตามมาอีก
แย่มาก
ไอ้เหี้ยกูว่าเหลือเหลือคันเดียวแล้วน่ะ
ความรักมันก็ไม่ใช่ไม่เข้าใครออกใคร รักแกแบบมันไอ้เหี้ย
เธอกับเขารักของเราอะ
กล้องมันหล่อขนาดนั้น ใครสนใจไหวเรา
มึงมึงจะน่าดูดิ
เผาเผากันเล่นๆไม่ว่าอันนี้แบบชาปนกิจเลย โยนใส่อย่างเดียว
ไอ้เข้ามาลงด้วยนะ
กูบอกแล้วอย่ามาอย่ามาคบวง มาคบวงไปอย่างนี้ทุกที
ไม่ใช่นั่งนั่งอยู่ก็โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
แก้วอย่างเงี้ยอัดของตัวเราไม่โยน
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกว่านี่กู้มึงใช่ไหม
เอ้ยตามตาม ไอ้สัตว์นั่นจุดรอบแรก
แดกซะ
รอบแรกรอบเดียวนั่งนั่งดู
อยู่ใกล้
เดี๋ยวโดนประกบโดนประกบตี
คนเหี้ยอะไรจุดตัวแรกจุดตัวแรกแล้วนั่งดูยาว
กูบอกนี่
โดนแน่มึงสองตัวนั่งใกล้กันด้วย
นั่งไกลกันด้วย
มือเต็มเหยียบอยู่ มือเต็มเหยียบอยู่
แกเครียดน้ำแตงโมไง
เหยียบตีนที่กง
นะ เดี๋ยวไม้หักเดี๋ยวแม่งเหยียบไม้หักขึ้นมามึงสองตัวระวังไว้เลยเว้ย
ถ้ามีเหตุวางเพลิงที่ไหนไอ้สัตว์ไม่ต้องคิดใคร จุดไหนก่อน
เผายางเผายาง มาดูนี่
เอาใครเก็บแก้วรีบๆก่อนนะครับ
เดี๋ยวมึงดูไว้สักพักไอ้บาร์แม่งจุดขึ้นมาอีก
ไอ้โกงเลยเว้ย
ไปตรง
ไม่เอาพี่
คิดอยู่คิดอยู่
ไอ้มัน
แม่งแถมลูกชิ้นด้วย เสียวเสียวเสียว
เมดิสเมดิส
ย่อข่าวฆ่าตัวตาย น้อยใจเพื่อนความรัก
เดี๋ยวแม่งจับลูกชิ้นยัดจมูกไอ้บ้า
บางโบแน่บอกให้
เฮียกงด้วยสองตัวระวังไว้เลยมึงอ่ะ เฮียไปแกล้งมัน
แต่ยันไม่อยากไปผูกคอตายด้วย
สัตว์หน้าเลย
ซึ่งรู้จักบ้านรู้จักบ้านบ้านกล้องอะ
รู้รู้
ไปเรียกดูใจสายทัน
จุดมาอีกแล้ว
เล่น เล่นตั้งแต่เล่นตั้งแต่อยู่เออจากบ้านเสร็จแล้วเพลงเพลงเสร็จกินเสร็จแล้วเล่นต่อ
จากบ้านอะ
นี่เปลี่ยนเรื่อง
ยังเล่นอยู่เลย
เอออันนี้ไปแล้วอ่ะเข้าไป
เอาจบแล้วจบแล้วไม่ได้จบแล้ว
เฮ้ยโมเปลี่ยนเรื่องเลยอ่ะ
เออเรื่องอะไร
เปลี่ยนเรื่อง
อะไรกูคุยกันสองคนมึงอย่าเสือกกูคุยกันสองคนคุยไปดิ
ไอ้นัทแล้ว
มึงกลัวรู้นี่เหรอ
กูปรึกษากันอยู่ มึงแบบ แหมรีบชักเลยชักเลย
มึงแก้วเปล่าแล้วมึงคว้าแก้วกุ้งนะมึง
มึงว่าแต่มันเลยแล้วก็มึงจะตกนี้เลย
ชาร์จจากกล้องชาร์จกีฬาพิกเซอร์มาไซเบอร์ช็อต
สิบหก
เดี๋ยวถ้ามึงถ้ามึงเปิดไอ้โมปุ๊บไอ้สายยัน
ซื้อมาเท่าไหร่วะ
เปิดฝาต่อเลย
ใช่สี่พันเก้า
สี่พันเก้าเองเหรอ
นัวนัว
เออ
มึงใส่มงใส่โรนี่
เฮ้ยมันถูกวะ
เท่าไหร่นะ
สี่พันเก้า
สี่พันเก้า
อะไรกล้องเหรอ
เนี่ยตัวนี้
แก้ว
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยโห
อะไรอะไรพี่เอาได้พูดเลย
อะไรวะไอ้ไอ้
ตามมึงอะมาคนเดียวไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้สี่สี่พันแค่สี่พันเก้านี่ราคาอะไรนะ ราคาอะไรวะ
อ่าโทรทัศน์มั้งเนี่ย
สี่พันเก้า
ไม่ได้ไม่ได้โดนเด็กติดตามไม่ได้ ไม่ได้
ตายแล้ว
ช่วงช่วงนี้อย่าเอ่ยชื่อนี้ดีกว่า
เอา
แม่งเป็นอันตรายกับตัวเอง
เก็บ เก็บขวดไว้ใส่เลือดเถอะ
คนเดียวที่อยากเอาไปดิ
มีน้ำเกลือไหม ปล่อยลง
ไอ้กับข้าวแม่น้ำนี่
เอาลุกแล้วลุกแล้ว
เยี่ยยิงเอาลูกเลย
เยี่ยงงอลูกแล้วเยี่ยงงอก็โดนลูกหลง